สวัสดีครับเพื่อนๆ สรุปผลวอลเลย์บอลหญิง VNL สองพันยี่สิบสาม วันที่ สาม มิถุนายน บราซิลชนะโดมินิกัน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า จีนชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ บัลแกเรียแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า โปแลนด์ชนะเซอร์เบีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ สามสิบต่อยี่สิบแปด สหรัฐอเมริกาชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ตุรกีชนะอิตาลี สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สรุปตารางคะแนน อันดับหนึ่งยังเป็นโปแลนด์ มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองตุรกีเก็บไป เก้า คะแนน อันดับสามญี่ปุ่นเก็บ เก้า คะแนน อันดับสี่จีนมี แปด คะแนน อันดับห้าสหรัฐอเมริกา และอันดับหกบราซิล สองทีมนี้มีทีมละ เจ็ด คะแนน อันดับเจ็ดเยอรมนีเก็บไป หก คะแนน อันดับแปดโดมินิกันมี สี่ คะแนน อันดับเก้าแคนาดา อันดับสิบบัลแกเรียมีชาติละ สี่ คะแนน อันดับสิบเอ็ดทีมชาติไทยเก็บไป สี่ คะแนน อันดับสิบสองอิตาลีมี สาม คะแนน อันดับสิบสามเนเธอร์แลนด์ อันดับสิบสี่เซอร์เบียมีทีมละ หนึ่ง คะแนน ส่วนอันดับสิบห้าโครเอเชีย กับอันดับสิบหกเกาหลีใต้ยังไม่มีคะแนน